ขับมอเตอร์ไซค์ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวจากกรุงเทพมาจังหวัดระนองอำเภอสุขสำราญและตอนนี้นะครับผมก็กำลังขับมอเตอร์ไซค์จาก อำเภอสุขสำราญไปจังหวัดพัทลุงเพื่อไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวที่อำเภอกงหลา
เจอนักปั่นจักรยานปั่นจักรยานมาจากประเทศออสเตรเลีย ผมก็เลยโม้ไปเลยว่าผมนี่ปั่นจักรยานจากไทยไปประเทศตุรกี ระหว่างทางที่ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านนั้นบรรยากาศดีมากมีให้ชมทะเลหมอก มันฟินมากเลยครับทุกคนกับการขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวของผมในวันนั้น ระหว่างทางที่ผมขับมอเตอร์ไซค์มานั้นผมเจอฝนตกหนักมากครับแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับผมเพื่อที่จะไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ในวันพรุ่งนี้
พาไปชมบรรยากาศในงาน ก่อนวันงานว่าบรรยากาศในงานนี้เป็นยังไง และนี่ที่ทุกคนเห็นนี่คือบรรยากาศในงานการกางเต็นท์ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็จะพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง ที่มาของความอร่อยเนื้อในงานนี่แหละครับ ผมนี่แหละครับเป็นคนหั่นเนื้อเองในงาน ที่ทุกคนได้ลองชิมลองกินนี่คือฝีมือของผมเองในการหั่นเนื้อ
นี่นะฮะทุกคนพรุ่งนี้จะ จัดงานแต่งแล้วยังหวานไม่หายเลยนี่ โอ้โหหวานจังเลยคู่นี้ เชื่อไหมฮะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาจะ6 โมงแล้วพรุ่งนี้ผมจะต้องเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วผมเพิ่งได้ชุด ที่จะไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเอง ตอนนี้ก็ได้ชุดมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะแต่งให้ดูว่าชุดที่ออกมาเนี่ยจะเป็นแบบไหน สวัสดีนะครับทุกคนการเดินทางไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าววันที่2นะครับตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่จังหวัดระนองครับอำเภอสุขสำราญนะครับแล้วก็วันนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวที่อำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงนะฮะทุกคนแล้วก็ผมอยากจะให้ดูอย่างหนึ่งระยะทางนะวันก่อนที่ผมขับจากกรุงเทพมาเนี่ยใช้เวลาไปประมาณนะอันนี้ตาม GPS นะ ประมาณ9 ชั่วโมงครึ่งแต่ผมมาออกมาตั้งแต่เที่ยงคืนถึงนี่5 โมงเย็นก็เกินแล้วครับไปแวะไปเรื่อยๆนะฮะระยะทางจากกรุงเทพนะครับวันก่อนที่ผมขับมาเนี่ยกว่าจะถึงอำเภอสุขสำราญเนี่ยระยะทาง673กิโลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวันนี้ผมจะต้องขับรถจากอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองนะครับไปอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับใช้เวลา6 ชั่วโมงครึ่งนะครับโดยเฉลี่ยตาม GPS นะแต่ผมอาจจะนานกว่านี้แน่นอนแล้วก็ระยะทางจะอยู่ที่398กิโลนะฮะทุกคนวันนี้เราจะขับมอเตอร์ไซค์คันนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ย ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวกันครับโอเค let's go ไปกันเลยฮะทุกคนไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวกันโดยการขับมอเตอร์ไซค์ไป ไป let's go โอเคบ้างไปก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวแวะมาใหม่ โอเค let's go เดินทางกันต่อวันที่ 2 ของการเดินทางนะฮะ ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวที่จังหวัดพัทลุงอำเภอกงหรานะฮะทุกคน
ทะเลหมอกตอนเวลา8 โมงครับทุกคนที่อำเภอคุระบุรี ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเหมือนผมไหมฮะทุกคนในกล้อง ผมพาไปดูนะฮะเห็นไหม Hello. Where you from?
Hello, sir. Huh?
Where you from?
Australia.
Australia. Oh, good. Where you from? And Thailand and Turkey bicycle.
Yeah.
Yeah.
Same.
Thailand bicycle and Turkey.
Ah,
Turkey and Laos, Thailand and Laos and China and Pakistan,
yes.
Afghanistan, Tajikistan, Uzbek, Kazakh country and Georgia, Turkey.
Oh, wow. That's everywhere.
Yeah. Oh, good, good.
Wow.
Welcome to Thailand.
Thank you.
Okay, good. Good, good. Oh.
Have a good day.
Good night, good night. Goodbye, goodbye. ก็เมื่อกี้นะฮะผมเจอชาวต่างชาติ น่าจะไม่รู้ว่าปั่นจากมาจากออสเตรเลียหรือว่าเอาจักรยานมาลงที่นี่แล้วก็ ปั่นอยู่แถวนี้ไปภูเก็ตพังงาระนองอะไรเงี้ยไม่มั่นใจไม่ได้ถามอะไรมากนะฮะโอเคเราก็ไปกันต่อเลย ก็สวยมากเลยแล้วก็อากาศเย็นมากครับทุกคนสดชื่นมากๆเลย โอ้โห ทุกคน บรรยากาศผมอยู่บนยอดเขาและนู่นนี่ทุกคนเห็นคือหมอกนะครับป่าดิบชื้นมาก ทุกคนครับผมขับมอเตอร์ไซค์มาตอนนี้นะฮะ ฝนตกเกือบตลอดทางเลยครับและตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ10 โมงเย็นแล้ว เรายังไม่ถึงพัทลุงเลยกงหราเลยฮะ ก็ บอกไม่หยุดก็ลุยอย่างเดียวครับแค่นี้สบายอยู่แล้วครับทุกคน Let's go let's go ไปกันต่อ
เมื่อวานผมก็เพิ่งมาถึงที่บ้านงานนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะออกไปดูหน่อยว่ามีอะไรให้ผมทำบ้างนะครับที่งานนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ตื่นสายมากเลย ตอนนี้ก็ประมาณ9โมงกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูบรรยากาศในงานคร่าวๆก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ในงานสถานที่เป็นยังไงแล้วก็กางเต็นท์แล้วงานจัดเป็นยังไงบ้างนะ พาทุกคนไปดูบรรยากาศในงานกัน วันนี้ยังไม่ใช่วันงานนะทุกคน วันงานเนี่ยจะเป็นวันที่ 5 ก็คือวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 4 นะครับ โอเค ไป let's go ไปกันช่วงนี้ที่จัดงานแต่งนะ เป็นช่วงหน้าฝนของภาคใต้พอดี ฝนก็ตกเพิ่งหยุดไปแล้วก็ เนี่ยดูบรรยากาศก็ยังแบบชื้นๆอยู่เลยฮะ ผมก็กำลังเดินที่จะไปบ้านที่จัดงานนะถัดจากบ้านที่เรานอนไปนิดนึง ขอสัมภาษณ์น้องจัสมินหน่อยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างพรุ่งนี้ที่บ้านจะมีงานแต่งแล้ว
ได้หนูนี่
ไหน เอางี้คำถามง่ายๆเลยพรุ่งนี้หนูจะใส่ชุดสีอะไร
สีขาว
สีขาว หนูต้องไปเป็นเพื่อนเจ้าสาว มาแวร์ด้วยไหม อ๋อนี่คือเพื่อนเจ้าสาวนี่ฮะทุกคนนี่คือเพื่อนเจ้าสาวนะครับของมาแวร์นี่นะฮะทุกคนบรรยากาศในงาน ก่อนวันงานจริงพรุ่งนี้นะครับ เต็นท์ก็จะมีเต็นท์ตรงนี้นะครับนี่พาทุกคนมาดูบรรยากาศ กับจะเป็นเต็นท์ตรงโน้นนะอีกเต็นท์หนึ่งก็บรรยากาศในงานวันนี้ นี่คือบรรยากาศการทำเนื้อนะครับ เชือดงัวไปกี่ตัวครับ เชือดงัวไปกี่ตัว
สามตัว
สามตัวเลยเหรอโอ้ นี่ฮะทุกคนอันนี้กำลัง ทำแกงอยู่ครับอันนี้ชื่อแกงอะไรนะฮะ
แกงไตปลา
แกงไตปลาเหรอ ปกติแกงไตปลาบ้านผมมันเป็นอีกสีนึงอะสีออกน้ำตาลน้ำตาล อ๋อ
ใส่กะทิมันมีแบบใส่กะทิ ไม่ใส่กะทิ
อ๋อ อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะแกงไตปลาที่เป็นสีออกคล้ายๆแกงเขียวหวานเลย ที่บ้านผมภาคกลางมันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาล อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้กระเจี๊ยบค่ะ
น้ำกระเจี๊ยบใช่ไหม เนี่ยทุกคน
เจี๊ยบอร่อยชิมดูชิมดู
นี่ อันนี้ก็เป็นน้ำกระเจี๊ยบเหมือนกัน
นี่ก็กระเจี๊ยบค่ะ
นี่ฮะทุกคนก็มาหั่นเนื้อแล้วนะนี่ดูเนื้อ แดงฉ่ำที่มาของความอร่อยในงานเนี่ยมาจากผมนี่แหละหัวเชื้อ
ช่วยค่ะ
คุณด้วยช่วยกัน จริงๆแล้วเนี่ยก็คนหั่นเนื้อก็ยังมีเยอะนะด้านหลัง ผมมาแอบหั่นอยู่ตรงนี้ ใช่ ไม่รู้จะหั่นมือตัวเองหรือเปล่า
เนื้อสดเลยนะ เนื้อสด
เนื้อสดๆนี่เพิ่งล้มงัวไปกี่ตัวนะสาม
สอง
สองเหรอ
สองแต่ตัวโตนะ
อ๋อ
ประมาณ ตัวหนึ่งก็ประมาณ400
400 กิโล
400 กิโล สองตัวก็ประมาณ7 กิโล
นี่ฮะทุกคนอยากให้ดูอย่างหนึ่งนะ เอ๊ะผมไม่เคยเห็นที่ล้างจานที่นี่ไอเดียดีมาก นี่ฮะเอาผ้าใบมาปูแล้วก็เอาน้ำใส่ในนี้ แล้วด้านล่างน่าจะเป็นนี่หน่อกล้วยใช่เลย นี่ฮะด้านล่างจะเป็นหน่อกล้วยไอเดียดีนะแถวบ้านผมยังใช้กระมังใหญ่ๆในการล้างจานอยู่เลยแต่ที่นี่ไอเดียดีเอาผ้าใบมาปู แล้วก็เอาหน่อกล้วยมาลองก็เป็นที่ล้างจานได้ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วครับ อยากจะพามาดูบรรยากาศในงานนะครับ ตอนนี้ เต็นท์อะไรก็ตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แล้วก็บางบอกอยากให้โปรโมทหน่อย บางสินนะฮะนี่อันนี้เป็นบางสินบางทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้มีโต๊ะเต็นท์เก้าอี้เครื่องใช้ในงานมีทุกอย่างครับงานเล็กงานใหญ่สัมมนาได้หมดครับ มีคนล้างจานมีคนเสิร์ฟมีเครื่องเสียงมีคาราโอเกะด้วยครับ
ได้คือจะบอกว่าถ้าหนีกิ๊กมาแต่งนี่คือติดต่อบางได้คนเดียวจบครบ
จบครับจบครบทุกเรื่องครับ ตั้งแต่น้ำดื่ม
ติดต่อบาง
เนื้อมีทุกอย่าง แต่ขาดอย่างเดียวตอนนี้นะ
ครับ
คนเช่า
อ๋อคนเช่า โอเคครับก็
เชิญนะครับพี่น้องทุกคน
ฝากนี่บางสินด้วยครับเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะ และตรงโน้นนะครับก็ยังมีโต๊ะอี้สำหรับนั่งครับใครที่มากินงานก็ยังมีอีกนะครับไม่ได้มีแค่ข้างในอย่างเดียวและที่สำคัญนะแถวบ้านผมไม่ค่อยเห็นก็คือว่างานที่นี่นะฮะทุกคนนี่มีร้านค้ามาขายของด้วยมีสละมาขายด้วยโอ้โน่นตรงโน้นมีเสื้อผ้าเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมวันงานจริงผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่า ในงานเนี่ยมีอะไรบ้าง เนี่ยฮะบรรยากาศในงานนะ ก็น่าจะรองรับคนได้ประมาณเกือบๆพันกว่าคนแหละครับแต่คนน่าจะมากกว่านั้น
Oh my god, I wanna feel
นี่นะฮะทุกคนพรุ่งนี้จะ จัดงานแต่งแล้วยังหวานไม่หายเลยเนี่ย
Turkish Bride เจอกันพรุ่งนี้วันที่ 5 ครับผม Are you exciting or
I am so excited. Really, what will happen tomorrow? Everyone doing something. Oh my god.
เชื่อไหมฮะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาจะ6 โมงแล้วพรุ่งนี้ผมจะต้องเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วผมเพิ่งได้ชุด ที่จะไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเอง ความพร้อมไม่มีอยู่จริงครับผมสำหรับผมแล้ว ค่อยไปหาหน้างานเนาะตอนนี้ก็ได้ชุดมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะแต่งให้ดูว่าชุดที่ออกมาเนี่ยจะเป็นแบบไหนฮะและอีกอย่างนึงที่ผมหาอยู่นานโบเนี่ยเห็นไหมทุกคนดำๆเนี่ยอุ้ยล่วงละนี่ฮะทุกคนและไอ้ที่ผมหาอยู่อีกนานเลยคือไอ้ที่โบดำๆเนี่ยนี่ผมได้เป็นโบผู้หญิงนะเดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวเหมือนน่าจะเป็นโบที่สำหรับ คุมผมผู้หญิงนะเดี๋ยวผมเอาไปแปลงแล้วก็เอามาใช้ในการผูกเนคไทให้เข้ากับแนวในการเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวคือธีมเด็กเสิร์ฟนะครับโอเคได้ละจบไปหนึ่งเรื่องวันนี้เดี๋ยวไปซื้อรองเท้าอีกหนึ่งคู่ แม้แต่รองเท้าก็ยังไม่มีต้องมาซื้อกันวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วฮะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูรองเท้าก่อน นี่ หลังจากไปซื้อรองเท้ามา แล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้ามาเพื่อไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับก็ซื้อเสร็จมาเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ แต่งตัวไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่เตรียมงานแล้วก็เตรียมตัวนะครับสำหรับงานก็คือพรุ่งนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ไปช่วยหั่นเนื้อมา แล้วก็ไปถ่ายบรรยากาศในงานมานะครับ ก็ฝากทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามก็ทุกคนมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จะส่งสติกเกอร์หรือจะคอมเมนต์หรือจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับการทำคลิปของผมก็แนะนำมาได้เลยนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณไว้ณที่นี้เลยนะครับ ทุกคนก็ขอตัวไปเลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันงานเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศวันงานให้ดูนะครับ ทุกคนโอเค สวัสดีครับ